อยากชมว่าที่แท้จริงแล้วเรื่องราวพวกนี้นะครับมันจะจบแบบไหนนะครับ จะจบแบบอย่างไรนะครับเนาะ ที่พวกเราดูแล้วนะครับ ก็มันน่าจะเป็นตามที่เราคิดนะครับ
หรือฉันเองที่ผิด
ตามที่เราคิดว่าเรื่องราววันนี้นะครับสรุปแล้วท้ายสุด
ที่คิดมีใจ ให้กับเขา
นะครับลุงพลกับป้าแตนก็เป็นพระเอกนะครับเป็นพระเอกผู้ร้ายนะครับ
หรือเธอหูเบา
ก็เป็นผู้ร้ายเหมือนเดิมครับ
จึงทำให้เราบาดหมาง
แต่ว่า ผู้สูญเสียก็เป็นผู้สูญเสียเหมือนเดิมนะครับ
คิดแยกทาง
บักแตก็เป็นบักแตพระยาชาญก็เป็นพระยาชาญนะครับสุดท้ายท้ายสุดนะครับ
กันไป
ครอบครัวเขาก็จะกลับมา
อยากบอกให้เธอได้รู้สักคำ
รักกันนะครับ แต่จะรักกันมากกันน้อยแค่ไหนนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับ
อยากพูดให้เธอได้
ผู้ที่จะให้ความรักนะครับท่านผู้ชมที่เคารพครับหลังจากผมเล่าเรื่องราวเหล่านี้ครับท่านผู้ชมจะได้ยินเสียงเพลงครับคำขับกล่อมไปเรื่อยๆเหมือนกับคางครับท่านผู้ชมนะครับเนาะละครเรื่องนี้นะครับ
สักหน ความทุกข์ในใจ คนมันสับสน ถ้าเธอไม่พูดเอง
มันก็จะจบลงด้วย
หรือฉันเองที่ผิด
เขาเรียกว่าจะโรแมนติกก็ไม่ใช่ท่านผู้ชมนะครับจะ
ที่คิดมีใจให้กับเขา
พระเอกตายก็ไม่ใช่นางเอกตายก็ไม่ใช่นะครับ ก็คือนะครับ
พ่อมันตาย
<laughs> ยัง
หรือเธอหูเบา
พ่อไอ้คนที่ฆ่าเด็กน้อยตายไปแล้วนะครับ
จึงทำให้เราบาดหมาง
คนที่ เขาฆ่าเด็กตายไปแล้วนะครับ ในละคร
คิดแยกทา
เรื่อง
ง
บ้านสี่ก่อนะครับตายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับเนาะ
กันไป
ก็หวังว่าท่านผู้ชมนะครับที่เขามาชมนะครับท่านผู้ชมก็อยาก
เมื่อฝน ตกทางโน้น
จะดูเรื่องราวว่ามันจะจบแบบไหนนะครับ
หนาวทุกคน ทางนี้
ถ้ามันจบอย่างที่พวกเราคิดพวกเราก็เฮนะครับผมคิดว่าเป็นเช่นนั้นนะครับ
ไม่อยากได้ยิน ทุกเรื่องราว
คอยบอกขนาดนี้เจ้าก็มาหลงเพลงเนาะ
ยังนอนดึกอยู่ใช่ไหม เธอพอไป
ทำถึงใจ หรือเปล่า
อย่าลืมเล่า
สู่กันฟัง พี่โสภานะครับ ยังกด2นะผู้ชมยังกด2นะครับเนาะฝั่งนู้นเป็นยังไงบ้าง
สองนี่คือไม่เบื่อใช่ไหม
2ก็คืออยากจะฟังต่อนะผู้ชม
ฟังต่อเรื่องอะไรสีกอ
สี่ก่อนะครับผมพอเจ้าปู่กับเชฟยันเชฟยางทะเลาะกันสนุกออกคนนะ <laughs> ว่ากันไปนะครับนะถ้าใครเห็นว่าพวกเรานะครับสร้างความสนุกความสนานนะครับ ก็อย่าลืมนะครับมาใหม่กดติดตามนะครับ กดติดตามพวกเราไว้นะครับเนาะมาเก่าๆก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ
คุณ ทำนองเขาบอกว่า
ไม่
ผู้เว่าก็เว่าไปผู้ร้องก็ร้องไปเอาเข้าไปรถซุ้มเจ้า โอ้โห คึกคักขนาดนี้แม่กะทิยังง่วงอีกเหรอครับ
หาวอ่ะ
แกบอกว่าง่วงง่วงแล้วค่ะ โอ้คึกคักขนาดนี้ยังง่วงอีก
เอาก็ว่ากันไปนะครับเนาะเอาวันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่ยังไม่สั่งสินค้าของพวกเรานะครับ ตอนนี้นะครับผลิตภัณฑ์ใหม่ๆก็เริ่มจะออกมาเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ผลิตภัณฑ์ใหม่ๆครับสีแดงๆครับก็คืออะไรเจ้าปู่ โอ้ยทำไมหากินซะกันนะ
Just a little bit longer.
ลิขสิทธิ์
ฮะไม่มีดนตรีผิดลิขสิทธิ์ด้วยเหรอ
มี
เนื้อ
ที่ติดที่คุณไปร้องของเขาอ่ะ
เนื้อ เนื้อมีลิขสิทธิ์
เขาที่เขาติดว่ามึงร้องได้ไงมึงเอาดนตรีกูมาด้วย
เอาเหรออ๋อที่ติดนี่เพราะไปเอาดนตรีเข้ามาด้วยใช่ไหม
ไม่เอาเขาเอามาด้วยคือร้องในดอกนะเข้าใจปะ
ช่างมันติดช่างมันเถอะ
ครับผม ก็สามารถสั่งได้นะครับใน
ผมก็ไม่ได้ใช่
add ไลน์ของเจ้าปู่นะครับท่านผู้ชม
Just a little bit longer.
JWPU นะครับท่านผู้ชมไลน์เขานะครับ
อืม โว้ เย่เย่
โอ้สั่งคนเดียว ก็ต้องขายตรงนี้ท่านผู้ชมค่อยซื้อ มืออื่นเอาก็แล้วกัน
I love you more I can say.
ค่อยซื้อมืออื่นเด้อมือนี้ไม่ต้องขายไม่ได้ขายดอกคือไม่ได้ขายดอกท่านผู้ชม เนี่ยดีเลยจริงๆเห็นไหมเราคุยกันตั้งนานก็เพิ่งกด1กด2เนี่ยบัวแดงนะพี่อริยา
ไม่ก็โทรศัพท์อันนี้มันจะช้ากว่าตัวนั้นไง
นะครับท่านผู้ชมเนาะ
อืม
ก็ท่านผู้ชมครับนะก่อนที่เราจะ ลงไลฟ์สดนะครับเนาะก็อยากจะไปให้ช่องนะครับช่องก็ยังน้อยๆอยู่ท่านผู้ชมนะครับมีผู้ชมยังน้อยๆอยู่กับด้านนี้ท่านผู้ชมนะครับสงวนมาแล้วท่านผู้ชมจะเห็นในลิงก์เนาะ นะครับผมวางลิงก์ไว้ให้นะลิงก์สีฟ้าๆนะครับใช่เขาเลยนะครับเนาะไปกดแล้วก็ กดติดตามด้วยนะครับเขาจะได้เวลาลงคลิปจะได้เปิดการมองเห็นท่านผู้ชมเนาะ
เขาเครียดอยู่นะครับ
เขาเครียดอยู่สวัสดีเอเชียสยาม
เขาเครียด
Channel นะครับเนาะ
ลุงสงวนลุงสงวน
สงวนมาแล้วนะครับเด้อเข้าไปติดตามนะครับเนาะ
ลุง ลุงสงวนลุงสงวน
เอาสงวนมาแล้วให้มันรอดก่อนครับ
ทำไว้ ทำไว้
เอาให้มันรอดก่อน
โอ้ทำไมมีขู่ด้วยเว้ย
เอาให้มันรอดก่อนนะครับสงวนมาแล้วให้มันรอดก่อนอย่าเพิ่งลุงสงวนเลยนะครับ
ไว้ทำไว้
ไปตามแม่น้อยมาแล้วด้วยเด้อ
ติดตามช่องแม่น้อยครับแม่น้อย อุดร Channel นะครับเนาะ เอาให้แม่น้อยอุดร Channel ให้รอดก่อนนะครับแม่น้อยมาแล้วคุณอย่าเพิ่งไปคิดนะครับ
ตอนนี้มีติดตามแล้ว66
อืม
คน
นั่นแหละ นะครับอย่าเพิ่งไปคิดเอาอันนี้ให้มันรอดก่อนนะครับอันที่มันเป็นไปได้ก่อนนะครับเนาะ เพื่อจะได้มีค่าเน็ตค่าอะไร
พรุ่งนี้จะมีอีกช่องหนึ่งมาสมทบนะครับ
ชื่อว่าอะไรครับ
เอเชียสยามครับ
โอ้ Welcome to เอเชียสยาม Channel นะครับท่านผู้ชมนะครับแล้วก็รู้สึกว่าจะมีลุงชาติชายมาด้วยนะครับท่านผู้ชม
อืม ชาติชาย
นะพรุ่งนี้จะถ่ายทอดสด1 2 3 4 5พร้อมกันทั่วประเทศท่านผู้ชมนะครับอย่าลืมติดตามชมพวกเราได้นะครับเนาะไม่แน่นะครับวันที่13นะครับ20กว่าช่องนะครับท่านผู้ชมนะครับที่จะมาปักหลักที่นี่แล้วก็เราก็จะไปพร้อมๆกันนะครับที่จังหวัดชลบุรีนะครับท่านผู้ชม
อ่า เราก็อยู่จังหวัดชลบุรีอยู่แล้ว
แต่ไปตรงโน้น
แต่เราไปที่ศาล
ศาลนะครับจังหวัด
อ่า
ศาลพัทยานะครับท่านผู้ชมนะครับเนาะเราไปเจอกันที่นู่นนะครับเนาะแล้วก็ทีมของเรานะครับก็จะปักหลักที่นี่นะครับก็จะตรวจดูนะครับ
อ่า
ว่าช่องอีหมาดำมันจะมีปัญญาหมาอะไรที่มันจะถ่ายสดๆเวลาบ่ายโมงได้
อีแจ๋วไง
อีเจ๋ว
เอออีแจ๋วจะเป็นหุ่นเชิด
อ๋ออันนั้นเราไม่นั่นแต่ว่านะครับ ถ้ามันถ่ายไม่ได้นะเรียกมันลูกหมานะครับต่อไปนี่อย่าไปเรียกมันอีหมาดำเรียกมันอีลูกหมาลูกกะหรี่ไปเลยครับ นะครับถ้ามันถ่ายไม่ได้นะครับบ่ายโมงนะครับท่านผู้ชมจับตาดูนะครับมันท้ามาเหยงๆครับเห่าโฮ